โอ้ ไหนโชว์ skill หน่อย ไหน เยี่ยมโอ้ สูงขึ้นอีกสูงขึ้นอีก ว้าว สองสาม ว้าว นี่คืออะไรนี่คืออะไร ว้าว เอา ยางติดโบ ยางติดโบแล้วนั้นอ่ะอ่ะหลบก่อนลูก เอาไปไป โอ้ยเอาสูงขึ้นอีกสูงขึ้นอีก โอ้ยรอดเด็กเนี้ย ไหนไหนไหนโอ้ยรอดรอด สูงกว่าครูอีกดูสิทีนึงอีกทีนึงขอแบบสูงสูงเลย เฮ้ยพอสูงสูงเลยสูงแบบเนี้ยดูสิหัวครูก็ไม่ไปไม่ได้เลยเนี่ย กีฬาทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงอย่าลืมออกกำลังกายกันนะจ๊ะ โอเคไปหาหมอมาหรือยังคะไหนดูหน่อยซิ โอ้เรียบร้อยแต่มันมีเหมือนแบบพลาสเตอร์เปียกแปะน้อยเนาะหายปวดยัง หายปวดแล้วมาเดี๋ยวเรามากินยากันดีกว่าอันนี้ยาจากคุณหมอเหรอคะ
สิบสิบห้าลูกขวดใหญ่ โอเค
จึ๊บล้างเจลแอลกอฮอล์ก่อนค่ะ เจ็ดจุดห้า มิลลิ มิลลิลิตรอ่านี้หลอดใช้หลอดนี้นะคะ เขย่าก่อนขมไหมยา กินยาได้ใช่ไหมครับ กินยาเม็ดได้ยังลูก ยัง เจ็ดจุดห้า รึบเรียบร้อยอันนี้น่าจะเป็นยาแก้อักเสบนะลูกเนาะ ครับ จืด
โอ้กินเก่งนี่หว่า
นี่
เยี่ยมมาก
เยี่ยมเลย โอ้ อยากไปกินน้ำแล้วใช่ไหมครับ
ไปดูลูกมีไฟหรือเปล่า
ทำไมไม่เอาน้ำมาพร้อมเลยล่ะครับอ่ะเดี๋ยวหนูเอา
ถ้ามีคือมีนะถ้าไม่มีคือต้องรอ
หลอดยาไปล้างนะลูกนะโอเคครับอ่ะ
ดูไฟถ้ามีหยิบได้เลยนะ
นี่ครับ เอายาเก็บใส่กระเป๋าให้เรียบร้อย ไปค่ะ ขอบคุณครับ จ้ะเวลามียามารับประทานเด็กๆอย่าลืมนะคะห้ามกินยาเองนะเอามาให้ครูช่วยป้อนนะคะมาให้ครูดูก่อนนะวันนี้ครูเป็นเวรขายของสหกรณ์ค่ะมาขายของเป็นเพื่อนครูหน่อยเร็ว ใช่ครับถ่ายคลิปด้วยครับมาลูกค้าคนแรก ลูกค้าคนแรกของกลางวันนี้ซื้ออะไรครับลูก ใส่แมสให้เรียบร้อยนะคะเข้าร้านค้าลูก ซื้ออะไร เชิญมาซื้อเลยจ้า ร้านเปิดแล้วจ้า มาซื้อเลย ซื้ออะไรครับ
อืมโอเค
ไอศกรีมห้าสิบบาทครับ
กี่บาท
ไปได้ครับผ่อนไหม เท่าไหร่เอ่ยน้ำหนึ่งสองสามสามสิบแปดบาทสามสิบแปดบาท ผ่อนสองบาท เดี๋ยวนะ ตังทอนก่อน อ่ะทอนสองบาทครับ
อันนั้น
ไปจ้า สวัสดีค่ะสิบบาทลูก ไปค่ะ โอเค ซื้ออะไรฮะ โอเค เท่าไหร่ลูกสิบห้า
ครับ
นะครับ
ผมครับ
เท่าไหร่คะ
สิบห้าครับ
สิบห้าครับทอนห้าบาท
ผมครับ
ครับ อย่าลืมใส่แมสกันให้เรียบร้อยนะจ๊ะ อ้าวเว้นระยะห่างด้วยลูก ซื้ออะไรครับ ช้อนรับประทานอาหารไม่ได้เตรียมมาจากที่บ้านใช่ไหม ครับสิบบาทครับ มาครับ ซื้อน้ำและสมุดนะครับ ยี่สิบบาทพอดีจ้า เวลาเข้าไปซื้อของตามร้านค้าเดี๋ยวนี้ก็ต้องสวมแมสนะคะ และอย่าลืมวัดอุณหภูมิด้วย มาจ้า ไอศกรีม สิบบาท ดีมากเลยค่ะ มา อะไรเนี่ย
ขนม
ขนม
เป็นสาหร่าย
สิบ ห้าบาท นะ ใส่แมสได้เรียบร้อยค่ะ คุณใส่แมสได้เรียบร้อยนะจ๊ะ ใส่แมสด้วยนะจ๊ะ มา อ่า สิบบาทครับ ขายของก่อนนะคะ